Voyager 1 ยานอวกาศที่อยู่ไกลที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยส่งขึ้นไป มนุษย์มักจะหลงใหลในอวกาศและความลึกลับที่มีอยู่ ในช่วงสองสามทศวรรษที่ผ่านมา เราได้ส่งยานอวกาศจำนวนมากไปสำรวจพื้นที่อันกว้างใหญ่ของระบบสุริยะของเราและที่อื่นๆ ในจำนวนนี้ มียานอวกาศหนึ่งลำที่โดดเด่นในฐานะยานอวกาศที่อยู่ไกลที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยส่งขึ้นไป ยานอวกาศนั้นคือยาน Voyager 1 Voyager 1 เปิดตัวในปี 1977 ปัจจุบันเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งอยู่ไกลที่สุดในอวกาศ โดยเดินทางออกนอกระบบสุริยะของเราด้วยความเร็ว 38,000 ไมล์ต่อชั่วโมง ในปี 2021 มันอยู่ห่างจากโลกมากกว่า 14,000 ล้านไมล์ หรือประมาณ 150 เท่าของระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ภารกิจของ Voyager 1 คือการสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของเรา ซึ่งรวมถึงดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ยานอวกาศทำการบินผ่านดาวเคราะห์แต่ละดวงเหล่านี้ ส่งข้อมูลและภาพที่ทรงคุณค่ากลับมา ซึ่งเพิ่มความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกที่อยู่ห่างไกลเหล่านี้อย่างมาก หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหลักแล้ว ยาน Voyager 1 ก็ยังคงเดินทางต่อไปในที่ที่ไม่รู้จัก ในปี 2012 ยานอวกาศลำนี้ได้กลายเป็นยานอวกาศลำแรกที่เข้าสู่อวกาศระหว่างดวงดาว ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ระหว่างดวงดาวที่อยู่นอกเหนืออิทธิพลของดวงอาทิตย์ ความสำเร็จนี้เป็นความสำเร็จครั้งสำคัญในการสำรวจอวกาศของมนุษย์และให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ เกี่ยวกับโครงสร้างและพลวัตของจักรวาล ยานอวกาศ Voyager 1 มีชุดเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้สามารถวัดปรากฏการณ์ต่างๆ รวมถึงสนามแม่เหล็กรังสีคอสมิก และลมสุริยะ นอกจากนี้ยังมีแผ่นเสียงสีทองที่มีภาพ เสียงและข้อความที่แสดงถึงมนุษยชาติและความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตบนโลก บันทึกนี้มีขึ้นเพื่อใช้เป็นข้อความถึงหน่วยสืบราชการลับนอกโลกที่อาจพบยานอวกาศในอนาคตอันไกลโพ้น แม้ว่ายาน Voyager 1 จะมีอายุมากและเผชิญกับความท้าทายในสภาพอวกาศที่โหดร้าย แต่ยาน Voyager 1 ยังคงทำงานและส่งข้อมูลกลับมายังโลก อายุการใช้งานที่ยาวนานและความยืดหยุ่นทำให้เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ายาน Voyager 1 จะเดินทางต่อไปในดินแดนที่ไม่รู้จัก โดยจะส่งข้อมูลและภาพที่ทรงคุณค่ากลับมา ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจตำแหน่งของเราในจักรวาล มันทำหน้าที่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความอยากรู้อยากเห็น ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ และความปรารถนาของเราที่จะสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จัก ในฐานะยานอวกาศที่อยู่ไกลที่สุด Voyager 1 ยังคงผลักดันขอบเขตของสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเอกภพ มันให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความลึกลับของอวกาศ รวมถึงธรรมชาติของอวกาศระหว่างดวงดาวและขีดจำกัดของเทคโนโลยีของเรา หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของยาน Voyager 1 คือแหล่งพลังงาน ยานอวกาศใช้พลังงานจากเครื่องกำเนิดความร้อนด้วยไอโซโทปรังสี 3 เครื่อง ซึ่งเปลี่ยนความร้อนที่เกิดจากการสลายตัวตามธรรมชาติของไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีให้เป็นไฟฟ้า สิ่งนี้ทำให้ยานอวกาศสามารถทำงานต่อไปได้แม้ในอวกาศที่เย็นและมืดมิด ซึ่งพลังงานจากแสงอาทิตย์ไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นไปได้ สิ่งสำคัญอีกประการของยาน Voyager 1 คือศักยภาพในการทำหน้าที่เป็นแคปซูลเวลาสำหรับคนรุ่นอนาคต แผ่นเสียงทองคำบรรจุข้อมูลมากมายเกี่ยวกับมนุษยชาติและโลกที่เราอาศัยอยู่ รวมถึงภาพโลกของเรา เสียงเพลงและภาษาของเรา และข้อความจากผู้นำโลกและคนทั่วไป เป็นข้อพิสูจน์ถึงความหวังและแรงบันดาลใจของเราในฐานะเผ่าพันธุ์หนึ่ง และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรับผิดชอบของเราในการอนุรักษ์และปกป้องโลกของเราและทุกชีวิตในนั้น แม้จะประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อแต่ Voyager 1 ไม่ใช่ยานอวกาศเพียงลำเดียวที่สำรวจอวกาศอันไกลโพ้น ยานอวกาศรุ่นน้องอย่าง Voyager 2 ยังคงใช้งานอยู่และได้ให้ข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับดาวเคราะห์ชั้นนอกและดวงจันทร์ของพวกมัน ภารกิจอื่น ๆ เช่น New Horizons ซึ่งบินผ่านดาวพลูโตในปี 2015 และภารกิจ Juno ซึ่งกำลังสำรวจดาวพฤหัสบดีกำลังขยายความรู้ของเราเกี่ยวกับระบบสุริยะและต้นกำเนิดของมัน